ตอนเช้าๆอยู่สวีเดนจ้าพุ่นนะเปิดคลิปเว้าไทย <laughs> กำลังสิเดินทางไปเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งอากาศยามมื้อเช้าจ้ะใบไม้กำลังเปลี่ยนสีเนาะ มานบ่น้อมื้อนี้เนาะได้ยินว่าเห็ดเป็นน้ำแข็งก็มีจะอากาศติดลบกลางคืนเนาะ อืม สัวเฮาไปฮอดป่ามันสิบ่ละลายอยู่บ่พี่
อะไร
เนาะ
แข็งหลายมันก็เต็มไว้มันบ่นิ่ม
บ่ก็ <laughs> แข็งหลายเห็ดแข็งหลายมันเต็มถังไว้มันเต็มอันนั้นไว้วะนะบุ้ยพี่น้องมึงอากาศอ่าใบไม้เปลี่ยนสีจ้ะ สลับสีกันเนาะธรรมชาติอีหลีเด้เนี่ยเอองามอีหลีจ้ะ อืมเหลืองอร่ามเลย บ่แม่นดอกไม้เด้อจ้ะใบไม้เด้อนี่ คุณน่ะฟังหวยโอ้ละสองกระตาจ้ะพี่น้องเอาผู้ละสองกระตาจ้ะที่ข้าได้หาบออกมาว่าซั่นว่าหั่น ยายโสก็ได้สองถังจ้ะ นี่ตะเวนตะเวนกำลังขึ้น ลมวีวียุงคือสิบ่มีดอกเนาะ คิดว่านะ ผู้บ่าว บ่ได้เข้าป่าโดดแล้ว คิดฮอดป่านี่เด้เหลืองเออเฮ้ออยู่นี่มันอีหยังนี่ ไม่ใช่เห็ดอะไรนี่ เห็ดเถา <laughs> เราจะพี่น้องกลุ่มแรกแหกหมานบุ้ยพุ่นน่ะ พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว โอ้ยพุ่นน่ะ นึกว่าจะไม่เจอ พุ่นพุ่นทางหลังก็มีพี่น้องทางหลังก็มี โอ้ยดอกสวยๆงามๆเลยจ้า เก็บเก็บพี่น้องเก็บ โอ้ยนึกว่าสิตายน้ำแข็งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่โซก็มากกับใจบ่ดี นึกว่ามันสิบ่ได้เนาะ เป็นยังบุญอยู่ตัวละ นี่ค่าปลาทูอยู่ดิ เก็บเก็บเก็บ พี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะ สวยอยู่สวยอยู่ อันนี้ดอกดำๆนี่ว่ามันเห็นเน่าด้วยจ้ะพี่น้องอันเป็นพันธุ์ของเพิ่นเนี่ยนี่ดอกดำๆนี่ พันธุ์เพิ่นสีนี่เองเนาะ พ่อกับพ่อเป็นเดินจังซี่แหละจ้ะพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆจ้ะ เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ พี่เราบอกว่า ไปข้างใต้เด้อน้องพี่สิไปเทิงๆเพิ่นว่าเพิ่นเคยไปเก็บปลา ปลาที่เราไปเก็บจังซี่นะ ยายโสก็เคย มาปลานี่ก็มาลองทั้งใต้จ้ะพี่น้องโอ้ยหักซ้ำดอกนี่ ก็เลยไม่เก็บนี่จ้ะ ทุกเที่ยยายโสจะไม่เก็บเห็ดมันปูจ้ะป้านี่ จะบ่เคยมาเก็บเห็ดดำจ้ะ เก็บเห็ดมันปูเหลืองนี่โอ้ยหาบอกไปพี่น้องเลย ป้านี่ บัดนี้เห็ดมันปูเพิ่นก็เริ่มเริ่มสิไหว้แล้วจ้ะ เริ่มสิไหว้แล้วเนาะเห็ดมันปูนี่เพิ่นสิออกก่อนหมู่เด้จ้ะ เห็ดอันนี้นี่เพิ่นสิออกเพิ่นสิออกหลาก็หมู่จ้ะเห็ดอันนี้ เห็ด อีหยังเห็ดมันปูดำเนาะ หรือว่าทัดคันทะเลนจ้ะพี่น้องภาษาสวีเดนเนาะ สุดนี้ออกเบิดแล้วก็แม่นแม่นเบิดแล้วจ้ะ นี่พี่น้อง สุดนี้เบิดแล้วก็หิมะก็สิลงบาดนี้ก็พุ่นละ ปีหน้าฟ้าใหม่พุ่นละบาดที่นี่จังสิได้เก็บอีกพี่น้องเอ้ย มันมันพี่น้องเอ้ยว่ามาเก็บเห็ดมื้อใดก็ได้ ตื่นแต่แต่ตีสามตีสี่พุ่นยายสูแม่ เป็นตาหน่ายบ่ บ่เรื่องเก็บเห็ดนอนบ่หลับโอ้ย พุ่นน่ะโอ้ยส่วนอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ บานตึงซึงตึงเซ็งอยู่ ขาเหย้าโพดเหย้าโพ ถึงว่าเห็ดสิลงราคาเนี่ยแต่เขาก็เก็บไปขายได้เนาะ เพราะว่ามันก็ เห็ดมันหลายก็คือว่าล่ะพี่น้อง หลายเพิ่นก็ลงราคาอีหยังก็สร้างถ้ามันอึดมันก็เป็นราคาจ้ะถ้าบ่อึดอะ ราคาก็ลดลงจังซี่นะก็บ่เป็นหยังจ้ะ โอ้ย พอกลุ่มแรกก็โอเคอยู่จ้ะ ไปสองกล่องนี่กล่องหนึ่งเห็ดมันปูจ้ะพี่น้อง เห็ดมันปู ส่วนอยู่นี่จ้ะ อุ้ย พี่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  ยังเหลืออยู่จ้ะยังเหลืออยู่จ้ะ พอได้อยู่เนาะ งามอยู่งามอยู่ขาใหญ่อยู่จ้ะ นี่ เยอะสวยสวยสวย นี่พี่น้อง ปนป่าอยู่นี่ปนป่าอยู่นี่โอ้ยคือมาเกิดปนป่าแต่เนาะมันยังเอายากเนาะ นี่ ต้องค่อยๆเก็บจ้ะพี่น้อง ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ ดอกงามคือเก่านั่นล่ะเอาดอกใดๆก็จังค่อยเอาจ้ะโอ้ เกิดอยู่เป็นแปลนกับใครเนี่ย ค่อยๆดึงพี่น้องดึงอัน ขาลาดดึงยังสิขาแตกเร็วเด้เห็ดอันนี้ ขาแตกไวๆจ้ะ ดึงเห็ดต้องรู้จักจังหวะดึง เห็ดคันทะเรนโอ้ขัดทัดคันทะเรนนี่บนนี้ เก็บไปเรื่อยๆจ้าคุณดอกหนึงอยู่ทั้งโน้น อยู่ทั้งโน้นอยู่ทั้งโน้นนี่ ค่อยเก็บไปจ้า ได้ได้ได้ พี่น้องอยู่ในเหอะ อยู่ในเหอะใหม่มีแต่ดอกใหญ่ๆขายาวๆจ้ะ ขายาวยาว เกิดอยู่ในจักหน่อยนะเก็บคือเก่าเลยจ้ะ คุณน่ะพวกนี้ แม่ขาสั้นสางหลังอยู่จ้าพี่น้อง โอ้ยโอ้ย สวยสวยสวย แต่ขายาวก็เอารถจ้ะ ขายาวก็เอาไปเลย อาดเห็ดมันปูใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย เบิ่งส่วนอยู่น้ำหยาพี่น้อง ดอกปักใหญ่เด้นี่แม่ ปื้อสะอ่อนเบิ่งขาเพิ่นพี่ โอ้ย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  งามงาม พุ่นน่ะ ดอกบักใหญ่ พุ่นพุ่นพุ่น นี่ ออกอยู่หมองเดียวกันไหม อืม เห็ดมันปูใหญ่ พี่พี่ ส่วนอยู่น้ำหยาพี่ คนไปเห็นพี่น้องเอ้ยจนว่าเพิ่นใหญ่เพิ่นอันสีเทาแล้วเพิ่น ได้อยู่จ้าได้อยู่ พุ่นนะ พุ่น ยังมีอีกพุ่นนะ พุ่น พุ่น จนอยู่น้ำหยาอุยุอิอยู่พี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องค่อยๆจ้ะต้องค่อยๆ ดอกเพิ่นสิบ่งาม เห็ดหยังก็เอาเบิดละมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ มาเก็บเห็ดก็จังว่าเห็ดหยังก็เอาเบิดจ้าพวกนี้ ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ อืมแสดงว่าบ่ทันได้มีคนเข้ามานี่เลยนี่ สันเห็ดบ่บานตึงเคิงตึงเคงอยู่จังซี่ดอกจ้ะ โอ้ย พี่น้องพี่น้อง เอาไปซุปแซ่บแซ่บพี่น้องเลยคือเห็ดตะไคร้บ้านเฮานี่แหละจ้ะ ยายสูว่าเนาะแต่ว่ากินเพิ่นยังบ่แห้งคือเห็ดตะไคร้บ้านเฮาเนาะ เอาไปย่างไฟซะแล้วเอาไปซุปแม่พี่น้อง แซ่บตัวจ้ะ พี่อีกดอกหนึ่ง หนึ่งดอกหนึ่งดอกกูนะ นี่ มีอีกไหมมีอีกไหม เห็นมันปูพี่น้อง ตั้งตึงเคืองอยู่นี่สวยงาม อันนี้ได้บ่นี่เดี๋ยว งัดเบิ่งก่อน งัดดูก่อนโอ้ยบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย ได้หนึ่งดอกพุ่นหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งเดี๋ยวอ้อยห้อยอยู่บน อุ้ยดอกนี้ก็งามจ้ะ ดอกบักใหญ่เลย ต้องค่อยๆเอาจ้ะ เบิ่งบรรยากาศป่าจ้ะพี่น้อง บรรยากาศป่าป่าเป็นแต่ย่างแต่ย่างพี่น้อง อากาศอยากอันเพิ่นยังอยากเป็นสีชื้นๆจักหน่อยเนาะแต่เป็นคน คนบ่มักป่าอีหลีเขาเจ้าก็ขี้คร้านเข้าป่าเลยจ้าคันอากาศเป็นแบบนี้เนาะนอนห่มผ้าอยู่บ้านว่าติ อันนี้คนมักป่าก็เลยมักเขาจ้ะพี่น้อง บรรยากาศป่าจ้ะ แต่ย่างอยู่จ้ะ เจออีกแล้วพี่น้องจุ่มหนึ่ง หนึ่งจุ่มหนึ่งจุ่มมีแต่ดอกใหญ่ๆเลย ที่สะอ่อนเห็ดป่านี่พี่น้องเอ้ยมีแต่ขาใหญ่ๆจ้ะ มีแต่ขาใหญ่ๆอวบๆจ้ะ ปาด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  ฝนดีคักพี่น้องเอ้ยเห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะ จังสิก็เป็นตะมันเก็บอยู่เด้ มันบ่มันกับมาซุมื้อล่ะพี่น้องถ้ามันว่างก็ได้เนาะ ขนาดอากาศติดลบยามคืนยังพากันมาสวยจ้ะ <laughs> จักมันบ่มัน <laughs> ถ่ายบรรยากาศป่าเบิ่งพี่น้องเอ้ย เวลาอัน หนาเก็บเห็ดจังสิเนาะ เปิดเบิ่งคลิปน้ำก้นได้ยายสูก็ได้ เบิ่งคลิปอัดไว้เด้พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศน้ำก้น งามๆจ้ะ เอาเลยจ้าคลิปนี้ยายโสก็สิพาย่างออกไปหารถแล้วเนาะจ้ะเนาะ เก็บพ่อแล้วจ้ามือนี่ เดี๋ยว พาไปเก็บอันปลาไม้เนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งตั้งต้นจนจบจ้ะ ขอบคุณผู้ที่เขามาให้กำลังใจด้วยจ้ะเด้อผู้ที่ติดตามทั้งใหม่และเก่าจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every